ถ้ามีเพื่อนร่วมงานที่ไม่จริงใจจะรับมือกับเขาอย่างไรดี แน่นอนค่ะ เราก็ต้องรู้สึกไม่ดี รู้สึกหวาดระแวงคนคนนั้น แต่พอเขาอยู่ลับหลังเรา เอาเราไปเมาส์ให้คนอื่นฟังในแง่เสียหายหายเล่าเรื่องต่างๆ ที่เป็นเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวของเรา เอาผลงานของเรา หรือความคิดของเรา เอาไปเป็นผลงานของเขา เราจะทำไงก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาไม่จริงใจ อันนั้นแหละคือเรื่องที่เราต้องระวังนี่แหละค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสรุปก็คือถ้าเรามีคนที่ไม่จริงใจก็คือหลีกเลี่ยงไม่คบกับเขาระมัดระวังคำพูดของเรา และทำอะไรก็ต้องรอบคอบมีหลักฐาน ประสบการณ์ค่ะจะสอนเราเมื่อเราได้รู้จักคนมากขึ้นได้คบกับคนมากขึ้นเราก็จะรู้เหมือนกับทั้งหมดเนี่ยมันก็คือประสบการณ์ชีวิตของเรา แล้วก็รอบคอบในการที่จะทำอะไรต่างๆ ถ้าเราทำได้อย่างนี้อีกหน่อย เราดูปุ๊บเจอคนปั๊บเดียวเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าคนนี้จริงใจไม่จริงใจ และต่อไปเราจะได้ไม่เผลอที่จะต้องไปเปิดเผยหรือถูกคนไม่จริงใจทำร้ายเราได้ค่ะ